ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้เห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยเคลือบแคลงใจของเซียวไปฟงเฉินเซี่ยงก็กล่าวยิ้มยิ้มขึ้นว่าพี่สาวไปฟงข้าต้องการมาที่นี่เพื่อพบกับราชันยู่ติ่งอย่างแท้จริงแต่ใครจะรู้กันว่านางจะไม่ชอบหน้าข้า ดังนั้นตอนนี้ข้าคิดว่าสมควรล้มเลิกความตั้งใจนี้เดิมทีข้ารู้สึกผิดหวังแต่แล้วข้าก็คิดว่าการได้มารู้จักท่านก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยๆการมาที่นี่ของข้าก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ อีกทั้งตอนนี้ข้ายังมีการแข่งขันที่รออยู่ข้าได้รับปากกับองค์ชายผิงเอาไว้ซึ่งเราสองคนมุ่งมั่นที่จะแข่งขันกันอีกครั้ง เย่เอ๋อกล่าวขึ้นว่าหากไม่เป็นเพราะพี่สาวไปฟงเจ้าอันธพาลน้อยนี่คงจากไปนานแล้วท่านลงทุนตั้งมากมายเพื่อเขาหากเขาว่าจากไปโดยที่ไม่ได้มีโอกาสตอบแทนท่านเขาก็คงรู้สึกผิดในใจเป็นอย่างยิ่ง เซียวไปฟงพยักหน้าข้าคงจะคิดเล็กคิดน้อยมากไปหน่อยอย่างไรก็ต้องขอโทษด้วย คิดมากไปแล้ว จริงสิเม็ดยาเทพผสานกระดูกระดับกลาง1เม็ดมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ก็เม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำมีราคาสูงสุดที่ 3,000 ล้านศิลาเทพหยวนส่วนระดับกลางก็ได้สูงสุดที่ 7-8 000 000 000 เห็นจะได้ แต่มันนานมากกว่ามีมาวางขายสัก 1-2 เม็ดกล่าวคือมันค่อนข้างหาซื้อได้ยากมากทีเดียวเซียวไปฟงกล่าวครั้นแล้วนางก็ตระหนักถึงบางอย่างได้อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดจะขายเม็ดยาผสานกระดูก ถูกต้องการขายมันในระดับกลางจะทำกำไรไม่น้อย แต่มันจะต้องซื้อขายกันอย่างลับๆหากท่านไม่สามารถทำได้ข้าจะหาทางขายมันเองเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ค่อยดีเท่าไรนักเพราะเม็ดยาผสานกระดูกถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าและหายาก พวกเราเก็บไว้ใช้เองจะไม่ดีกว่าหรือ เซียวไปฟงกล่าวเจ้าปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุขายน่าจะดีกว่าข้าใจไม่แข็งมากพอจะขายมันจริงๆมันทั้งหายากและล้ำค่าเจ้าปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุขายก็ได้รับศิลาเทพหยวนเหมือนกันอยู่ดี เอางั้นก็ได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าพี่สาวไปฟงท่านเคยกินเม็ดยาผสานกระดูกมาบ้างหรือไม่ ข้าเคยเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำองค์หญิงมอบมันให้ข้า2 เม็ดแต่ข้าก็ยังไม่สามารถควบแน่นขั้นกระดูกได้ เซียวไปฟงถอนหายใจครั้งหนึ่งมันเป็นเพราะความสามารถของข้าไม่เพียงพอทำให้สูญเสียเม็ดยาไปอย่างไร้ประโยชน์ เย่เอ๋อต้องการจะบอกกับนางว่าเฉินเซี่ยงได้กินเม็ดยาผสานกระดูกไปจำนวนมากมิปานว่าเป็นเม็ดถั่วต้มแต่หากนางพูดออกไปก็เกรงว่าจะเป็นการเปิดเผยความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยง ในตอนที่ท่านกินเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำท่านใช้เวลาย่อยสรรพคุณของมันนานแค่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้าควบแน่นขั้นกระดูกแล้วหรือ เซียวไปฟงกล่าวถามเพราะคำถามของเฉินเซี่ยงฟังดูเหมือนกับว่ามีประสบการณ์เกี่ยวมากมาย ท่านตอบข้ามาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมยิ้มแต่ไม่คิดจะตอบคำถามของนาง ก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วยามเพื่อย่อยละลายสรรพคุณเซียวไปฟงกล่าวตอบตอนนี้นางค่อนข้างมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงได้ผ่านการควบแน่นขั้นกระดูกมาแล้ว ตามความเข้าใจของนางการบ่มเพาะขั้นกระดูกจะต้องมีหลักฐานพลังขั้น10แก่นเทพเป็นขอบเขตมหาเทพจึงจะสามารถบ่มเพาะขั้นกระดูกได้ทว่าเฉินเซี่ยงกลับมีขั้นกระดูกอย่างที่นางคาดไม่ถึง แน่นอนว่าต่อให้นางได้รับหัวสมองมาช่วยคิดพิจารณาอีกสัก 2-3 หัวสมองนางก็จะไม่มีทางคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงในปัจจุบันนี้มีขั้นกระดูกระดับ6ข้าคิดว่าปัญหาของท่านเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นท่านก็แค่ไปหาซื้อสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำมาข้าจะช่วยปรุงมันตามสถานการณ์ในกายเนื้อของท่านถ้าเกิดกินเม็ดยาที่ไม่เหมาะสมกับระดับกายเนื้อต่อให้กินเม็ดยานับพันๆการควบแน่นขั้นกระดูกก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยากเฉินเซี่ยงกล่าวอ้างจากประสบการณ์ที่เขาได้กินเม็ดยาผสานกระดูก เป็นเรื่องจริงงั้นหรือ เซียวไปฟงแทบกล่าวถามนางไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้เป็นพี่เลี้ยงของผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาที่สามารถปรุงเม็ดยาผสานขั้นกระดูกได้ยิ่งกว่านั้นเขาจะปรุงมันให้นางได้กินเพื่อควบแน่นขั้นกระดูกอีก ทั้งหมดนี้เป็น เรื่องอัศจรรย์ที่นางไม่อาจนึกฝันมาก่อน ยามนี้นางค่อนข้างตื่นเต้นอย่างที่สุด แม้ว่านางจะยังติดอยู่ระหว่างการทะลวงระดับพลังแต่ถ้านางควบแน่นขั้นกระดูกได้ นางจะได้รับความแข็งแกร่งมากขึ้นก็สมควรจะทะลวงผ่านระดับพลังได้ในภายหลัง นับตั้งแต่นางออกจากกลุ่มบริพารหลักของเซียวยู่หลัน นางก็ไม่ได้รับเม็ดยาผสานกระดูกอีกเลยก่อนหน้านี้นางวางแผนจะหาซื้อมันสัก1เม็ดด้วยตัวเองแต่เม็ดยาผสานกระดูกก็มีราคาสูงมากที่สำคัญจะต้องมีการรับคิวเพื่อสั่งจองล่วงหน้า แน่นอนว่ามันคือความจริงหรือท่านยังไม่เชื่อมั่นในความสามารถของข้า การปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำสำหรับข้าก็ไม่ต่างไปขนมหวานปัญหาเดียวในตอนนี้ก็คือข้าไม่มีสมุนไพรส่วนผสมติดตัวมา ดังนั้นท่านจะต้องหาซื้อมาให้ข้ามันสมควรมีราคาถูกกว่าสมุนไพรระดับกลางเฉินเซี่ยงกล่าว เซียวไปฟงพยักหน้าเร็วปรือจากนั้นนางจึงวิ่งพรวดพราดไปอย่างหน้าตาตื่นส่วนทางด้านเฉินเซี่ยงก็เก็บตัวเพื่อปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงไม่เคยได้รับรู้มาก่อนว่าจะมีการกำกับและควบคุมเม็ดยาผสานกระดูกเช่นนี้แต่แน่นอนว่ามันเป็นผลประโยชน์ต่อเทวพรหมจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์และเซียวผิงอย่างสำคัญ ในอาณาจักรศักดิ์นี้สมควรมีแค่เทวพรหมจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์กับเซียวผิงที่สามารถปรุงมันได้ก็ไม่น่าแปลกใจหากว่าผู้คนจำนวนมากจะสนับสนุนเซียวผิงแม้กระทั่งเซียวยู่หลันเองยังไม่กล้าผิดใจกับเซียวผิงเนื่องจากขุมกำลังของนางจะต้องฝึกฝนขั้นกระดูกเพื่อให้ได้มาซึ่งความแข็งแกร่งจึงจำเป็นต้องพึ่งพาเทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์ที่ปรุงเม็ดยาผสานให้กับพวกพ้องของนาง ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่สามารถขายเม็ดยาผสานกระดูกได้ง่ายๆเพราะมันอาจส่งผลกระทบต่อเซียวผิงได้ที่สำคัญตอนนี้เจ้าไม่ได้ขัดสนจนจะต้องรีบหาเงินเย่เอ๋อกล่าว ใช่หากว่าข้าขายเม็ดยาผสานกระดูกโดยไม่ระวังเทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์จะต้องเอาเรื่องกับข้าอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มหากไม่ขายมันก็ย่อมไม่มีปัญหายังไงข้าก็หาเงินได้จำนวนมากจากเม็ดยาเทพห้าธาตุ เย่เอ๋อแลบลิ้นครั้งหนึ่งนางกำลังคิดว่าเม็ดยาเทพห้าธาตุที่คนอื่นๆกำลังแย่งซื้อกันอย่างบ้าคลั่งนั้นแทบไม่มีค่าอันใดในสายตาของเฉินเซี่ยง หงเฉวยในช่วง2 วันที่ผ่านมามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง เซียวยูหลันได้เก็บตัวฝึกฝนมาเป็นเวลา2 วันระหว่างการฝึกฝนของนางย่อมไม่มีใครกล้ารบกวนนาง แม้ว่าเซียวยู่หลันจะเป็นองค์หญิงผู้สูงศักดิ์และเป็นขั้นราชันชั้นสวรรค์แต่นางก็ไม่ได้มีความเย่อหยิ่งหรือถือตัวทว่าความสูงส่งและสง่างามของนางกลับทำให้ใครหลายคนคิดไปเองว่านางอยู่สูงเกินกว่าจะแตะต้อง มีเรื่องสำคัญเพคะองค์ชายผิงไปหาเฉินเฟยแล้วก็พี่สาวไปฟงขายเม็ดยาเทพห้าธาตุรัศมีแสงจำนวน200 เม็ด เซียวหงเฉวยกล่าวสิ่งที่นางรายงานนั้นไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเซียวยู่หลันเท่านั้นแต่มันถือเป็นเรื่องสำคัญต่อขุมกำลังฝ่ายอื่นเช่นกัน เพราะว่ายามนี้ขุมกำลังฝ่ายอื่นค้นพบแล้วว่าเซียวยู่หลันไม่ได้ติดต่อและให้การสนับสนุนไปยังเฉินเซี่ยงเรื่องนี้จึงเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันว่าเซียวยู่หลันไม่ได้ให้ความสำคัญต่อเฉินเซี่ยง นอกจากนี้ก็มีเรื่องที่พี่สาวไปฟงถูกฝ่ายอื่นเชิญตัวเข้าพบเพื่อหารือและเจรจาอย่างละเอียดแต่นางได้บอกปฏิเสธไปทั้งสิ้นเซียวหงเหวยกล่าวอย่างเป็นกังวลองค์หญิงตอนนี้ฝ่ายอื่นกำลังต้องการตัวเฉินเฟยเป็นสำคัญติดแค่ว่าเขายังอยู่ในพระราชวังยู่ติ่งมิฉะนั้นพวกเขาย่อมมาตกลงเจรจากับเฉินเฟยด้วยตัวเอง ข้าสมควรพบเขาแล้วสินะ เซียวยู่หลันถอนหายใจในช่วงเวลาเพียงแค่2 วันแต่เฉินเซี่ยงกลับสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุรัศมีแสงเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเซียวผิงก็เข้าพบเขาเป็นการส่วนสิ่งเหล่านี้บ่งบอกได้ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยง หากว่าเฉินเซี่ยงได้รับข้อเสนอที่งดงามจนเป็นฝ่ายอื่นที่ได้ตัวไป นางจะต้องรู้สึกเสียใจในการกระทำของตนเองอย่างที่สุดกระนั้นแล้วนางยังคงนึกขอบคุณเซียวไปฟงอย่างซาบซึ้งเพราะหากไม่มีเซียวไปฟงเฉินเซี่ยงจะต้องย้ายไปอยู่กับขุมกำลังอื่นเป็นแน่แท้ด้วยเงื่อนไขที่มีผลประโยชน์อันมหาศาล เซียวยู่หลันเดินทางด้วยเกี้ยวขนาดใหญ่เมื่อมาถึงเรือนพักของเซียวไปฟงเซียวหงเฉวยก็กระโดดลงจากเกี้ยวในทันที พี่สาวไปฟงไม่อยู่ที่นี่ ส่วนชายคนนั้นน่าจะอยู่ระหว่างการปรุงยาองค์หญิงจะเข้าไปข้างในเลยไหมเพคะ เซียวหงเฉวยลงจากเกี้ยวก็ตรงไปเคาะประตูแต่ไม่มีใครออกมาเปิดให้ เซียวหงเฉวยรู้สึกอักอ่วนใจเล็กน้อยเพราะก่อนหน้าเฉินเซี่ยงกับเซียวไปฟงตั้งความหวังเป็นอย่างสูงว่าเซียวไปฟงจะมาที่นี่แต่ยามนี้เซียวอยู่หลันมาถึงแล้วทว่ากลับดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจนาง เย่เอ๋อและเฉินเซี่ยงกำลังอยู่ในห้องลับชั้นใต้ดินเมื่อเย่เอ๋อสื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเซียวยู่หลันนางก็กล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจราชันยู่ติ่งมาที่นี่ ฮือดูเหมือนนางไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ปล่อยให้นางรออยู่ข้างนอกไปก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในจิตใจยังคงขุ่นเคืองเขาจะไม่ทนอยู่ในสถานที่แห่งนี้เลยหากว่าไม่ใช่เพื่อกลุ่มของเซียนเซียน เพื่อช่วยเหลือกลุ่มของเซียนเซียนเจ้าสมควรละเว้นความรู้สึกส่วนตัวไปบ้างเย่เอ๋อกล่าว ตอนนี้นางเดินทางมาที่นี่แล้ว แต่ทางกลุ่มของเซียนเซียนยังคงถูกขังไว้ในถ้ำใกล้กับวังของนางสินะ เฉินเซี่ยงกล่าว ถูกต้องหรือตอนนี้เจ้าคิดจะไปที่นั่น เย่เอ๋อกล่าวถามคิดว่าข้าไปที่นั่นเองจะเป็นการดีกว่าด้วยพลังมิติของข้าที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าหากว่าพบเจอคนของเซียวอยู่หลันข้าก็จะสามารถหลบหนีได้ง่ายกว่า ตกลงระวังตัวด้วยจะดีที่สุดถ้าไม่มีใครตรวจพบเฉินเซี่ยงกล่าว ยามนี้เซียวยู่หลันออกมาจากพื้นที่เฉพาะของนางแล้วเย่เอ๋อจึงกล้าเข้าไปเพื่อตรวจสอบ ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงกำลังปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางอยู่แม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำมากมายแต่ระดับของสมุนไพรก็ส่งผลให้มีความแตกต่างกัน ดังนั้นเขาจะบรรจงปรุงเม็ดยาอย่างระมัดระวังค่อยเป็นค่อยไปเพื่อไม่ให้สมุนไพรส่วนผสมเสียหาย ยามนี้เขาปลดปล่อยจิตวิญญาณเทพออกลอยสำรวจด้านนอกก็พบว่าเซียวยู่หลันนั่งอยู่ภายในเกี้ยวอันหรูหราของนาง ไม่นานเซียวไปฟงก็กลับมาด้วยอาการเร่งรีบเห็นได้ชัดว่านางได้รับข้อความจากเซียวหงเหว่ เซียวยู่หลันเป็นนายหญิงของเซียวไปฟงที่สำคัญนางได้ชุบเลี้ยงเซียวไปฟงมาตั้งแต่วัยเด็กสำหรับเซียวไปฟงนั้นนับถือเซียวยู่หลันเป็นดั่งผู้มีพระคุณเมื่อรู้ว่าเซียวยู่หลันมาถึงเรือนพักของนาง นางก็รีบกลับมาในทันที เมื่อมาถึงเซียวไปฟงก็รีบเดินไปเปิดทางให้เกี้ยวเคลื่อนตัวเข้ามาในที่จอดหลังจากนั้นเซียวยู่หลันก็ลงจากเกี้ยวทางด้านเฉินเซี่ยงก็กำลังเฝ้าดูอยู่ในขณะนี้ รูปลักษณ์ของเซียวยู่หลันงดงามอย่างที่เย่เอ๋อกล่าวไว้ไม่มีผิดเพี้ยนนางงดงามยิ่งซึ่งความงดงามของนางไม่ได้ดูน่าเกรงขามแม้ว่านางจะแข็งแกร่งมากก็ตามทว่ามันกลับให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนยามที่นางมองไปยังเซียวไปฟงสายตาของนางก็แสดงออกถึงความรักและเอ็นดูจนชัดเจน นางแต่งกายด้วยชุดขาวบริสุทธิ์ดูงดงามราวกับนางฟ้าและท่วงท่าการเดินของนางนั้นดูสง่างามและทรงเกียรติ เฉินเซี่ยงเคยเห็นหญิงสาวที่แสนงดงามมากมายทว่าเซียวยู่หลันสร้างความรู้สึกที่แตกต่างไปจากหญิงงามนางอื่นๆคงเป็นเพราะนางมีความแข็งแกร่งในระดับสูง หืม จู่ๆจิตวิญญาณเทพของเฉินเซี่ยงที่ใช้เฝ้าดูก็ถูกปัดเป่าจนสลายไปอย่างฉับพลันช่างทรงพลังเพียงกลิ่นอายเบาบางของนางที่แผ่กระจายออกมากลับส่งผลให้จิตวิญญาณเทพของข้าเสื่อมคลายลงในทันทีได้ ไปฟงเดิมทีข้าพยายามรั้งตัวเจ้าไว้แต่เจ้าก็ดึงดันที่จะแยกตัวออกมาเสียให้ได้ทว่าครั้งนี้มันทำให้ดูเหมือนว่าเจ้าจะตัดสินใจได้ถูกต้อง เจ้าได้พบโอกาสที่ดียิ่งแล้วเซียวอยู่หลันกล่าวพลางจ้องมองไปยังประตูห้องลับที่เชื่อมต่อกับชั้นใต้ดินราวกับว่านางสามารถสัมผัสได้ถึงบางอย่าง องค์หญิงตอนนี้ข้ารู้ดีในความสามารถของตนหากว่าเคียงข้างท่านต่อไปก็คงไม่อาจช่วยอะไรท่านได้มากนักที่สำคัญมันจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของท่านไปเสียเปล่าๆเซียวไปฟงก้มหัวลงเล็กน้อยแล้วจึงกล่าว ข้าต้องการให้เจ้าอยู่เคียงข้างข้าโดยไม่ต้องทำอะไรให้ข้าแม้แต่น้อยเจ้าไม่สามารถปฏิบัติต่อข้าในฐานะพี่น้องได้จริงหรือ เซียวยูหลันกล่าวยิ้มยิ้มเอาเถิดสหายของเจ้าที่อยู่ข้างในนั้นยังไม่สะดวกที่จะออกมาตอนนี้ใช่หรือไม่ เขาอยู่ระหว่างการปรุงยาเพก เซียวไปฟงมองไปที่ประตูห้องลับซึ่งนางกำลังคาดหวังให้เฉินเซี่ยงออกมาโดยเร็วที่สุดก่อนหน้านี้นางรับรู้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ค่อยประทับใจในตัวเซียวอยู่หลันจนกลายเป็นความขัดแย้งมันก็ทำให้นางกังวลและลำบากใจไม่น้อยเพราะเซียวอยู่หลันก็ดีต่อนางมากเช่นกัน องค์หญิงจะรอพบเขาหรือเพคะ หากว่าองค์หญิงไม่สะดวกข้าจะให้เขารีบตามไปเข้าพบเมื่อเสร็จสิ้นการปรุงยาเซียวไปฟงกล่าวนางคิดว่าเซียวอยู่หลันเป็นถึงผู้มีสิทธิ์ครองบัลลังก์แห่งจักรพรรดิการจะให้รอนางอยู่ที่นี่คงจะไม่เหมาะสม ไม่เป็นไรข้ารอได้ คิดว่าการปรุงยาของเขาคงจะมีความรวดเร็วมากอยู่แล้ว เซียวยู่หลันกล่าวยิ้มยิ้ม คือข้าไม่แน่ใจว่าเขาจะเสร็จสิ้นการปรุงยาเมื่อไหร่จะดีกว่าหากว่าองค์หญิงจะกลับไปก่อนจากนั้นข้าจะรีบให้เขาตามไปเข้าพบในทันทีเซียวไปฟงกล่าวนางไม่สามารถบอกเซียวยู่หลันได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางเป็นเพราะเฉินเซี่ยงได้กำชับไว้หนักแน่นว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นความลับ ดังนั้นนางจะให้เซียวยู่หลันรับรู้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้เขาเคยรอพบข้ามานานแล้วทำไมครั้งนี้ข้าจะรอพบเขาบ้างไม่ได้ เซียวยู่หลันกล่าวด้วยสีหน้ารู้สึกผิดเล็กน้อยไปฟงดูเจ้ามั่นใจว่าเขาเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ เซียวไปฟงพยักหน้าหากว่าข้าตัดสินใจผิดพลาดข้าก็ยินดีรับโทษด้วยความตายเพคะ เซียวหงเฉวกล่าวแทรกยิ้มยิ้มว่าพี่สาวไปฟงอย่าเพิ่งพูดอะไรให้ดูน่ากลัวองค์หญิงแค่หวังให้ท่านได้พบชายที่ดีเหมาะสมแก่การครองคู่เพราะบุคลิกที่ค่อนข้างเย็นชาของท่านทำให้องค์หญิงเป็นกังวลว่าท่านอาจจะอยู่เป็นโสดไปตลอด ถูกต้องอย่าเป็นเหมือนข้าที่ยังเป็นโสดมาจนถึงตอนนี้เซียวยู่หลันยิ้มซุกซน นางพูดคุยอย่างสนิทสนมเป็นกันเอง ซึ่งมันก็ทำให้เซียวไปฟงเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไป เมื่อได้ยินเซียวไปฟงก็หน้าแดงและอมยิ้มเล็กน้อย ผู้หญิงก็คือผู้หญิงทุกคนล้วนเป็นแบบนี้จริงๆเวลาอยู่ด้วยกันมักจะจับกลุ่มพูดไปเรื่อย เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นแม้ว่ายามนี้เขาจะเห็นว่าเซียวยู่หลันปรากฏตัวอย่างเป็นมิตรและดีต่อเซียวไปฟงอย่างไรแต่เขาจะยังไม่สามารถออกไปพบนางได้จนกว่าเย่เอ๋อจะกลับมา นอกจากนี้เขายังต้องการเอาคืนเซียวยู่หลันโดยจะรอดูว่านางจะอดทนรอพบเขาได้นานแค่ไหน ตอนนี้เขามีสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูก10ชุดซึ่งเขาจะสามารถปรุงมันเป็นเม็ดยาเพื่อใช้สำหรับการฝึกฝนขั้นกระดูกระหว่างที่เขาอยู่ในอาณาจักรศักดิ์แห่งนี้ ผ่านไป3ชั่วยามในที่สุดเย่เอ๋อก็กลับมาด้วยอาการกระหืดกระหอบ คงเป็นเพราะนางกลับมาอย่างลับๆและระมัดระวังตัวอย่างสูง นางแข็งแกร่งมากไม่นึกเลยว่าจะมีการติดตั้งข่ายพลังป้องกันทางจิตวิญญาณเอาไว้มากมายการผ่านข่ายพลังเข้าไปโดยไม่ทันระวังจะทำให้นางค้นพบเย่เอ๋อกล่าวข้าได้เข้าไปในถ้ำแต่ก็เกือบกลับออกมาไม่ได้ นางกำลังรอให้ข้าออกจากห้องลับ55เฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะข้าจะปล่อยให้นางรอต่อไป แล้วเจ้าได้พบกลุ่มของเซียนเซียนหรือไม่ ข้าพบพวกนางอีกทั้งยังได้พูดคุยกับพวกนางด้วยเป็นอย่างที่ราชันประมุขคาดไว้ไม่มีผิดกลุ่มของเซียนเซียนกำลังซ่อมแซมเตาเทพสามขาซึ่งพวกนางก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถทำสำเร็จดังนั้นสถานการณ์ของพวกเซียนเซียนจึงค่อนข้างปลอดภัยเย่เอ๋อกล่าวแม้ว่าการลักพาตัวกลุ่มของเซียนเซียนจะไม่ใช่การกระทำที่ดีแต่เซียวอยู่หลันก็ดูแลกลุ่มของเซียนเซียนเป็นอย่างดี นางจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้มากมาย เซียวยู่หลันรู้ได้อย่างไรว่ากลุ่มของเซียนเซียนสามารถซ่อมแซมเตาเทพได้ คนที่รู้เรื่องนี้สมควรมีแค่ราชันประมุขไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางขมวดคิ้ว ไม่ใช่ราชันประมุขที่บอกนางแต่นางมีคนที่สามารถทำนายดวงชะตาจนค้นพบกลุ่มของเซียนเซียนเพราะฝ่ายของนางแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านร้อยบุปผาเลยด้วยซ้ำเย่เอ๋อกล่าววิธีการทำนายนี้แข็งแกร่งกว่าทักษะทำนายชะตาสวรรค์แต่การใช้งานย่อมสูญเสียอายุขัยข้าไม่รู้ว่าเป็นทักษะใด ตอนนี้พวกเซียนเซียนสมควรปลอดภัยมาก เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างคลายกังวลใจ ถูกต้องตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะอธิบายเหตุผลการมาที่นี่ให้แก่เซียวอยู่หลันภายนอกนางดูเป็นคนที่แข็งแกร่งมากแต่นางเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่เซียนเซียนบอกกับข้าเย่เอ๋อกล่าว เฉินเซี่ยงยกยิ้มมุมปากงั้นข้าจะปรุงยาอีกสักเตาก่อนดูว่านางจะสามารถรอข้าได้นานแค่ไหน หากว่าเซียวยู่หลันรู้ว่าเฉินเซี่ยงจงใจถ่วงเวลาแน่นอนว่านางจะต้องเดือดดาลยิ่งด้วยชาติกำเนิดของนางเป็นถึงองค์หญิงแห่งอาณาจักรศักดิ์แต่กลับถูกกลั่นแกล้งให้อดทนรอ ทางด้านเซียวไป่ฟงก็กำลังกังวลอยู่ไม่น้อย นางพยายามแนะนำให้เซียวยู่หลันกลับไปก่อนเพราะคิดว่าเฉินเซี่ยงสมควรใช้เวลาในการปรุงเม็ดยาผสานกระดูกไปอีกนาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ